สวัสดีครับผู้ชมครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับการต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับ เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับอำเภอบ้านกรวด อำเภอชายแดนเล็กๆนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งทันทีที่ท่านเข้ารับตำแหน่ง แล้วก็ดำเนินการกระบวนการต่างๆตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านก็ มาเยือนนะครับ พร้อมกับ มารับฟังการ ร้องทุกข์นะครับมารับฟังปัญหาของพี่น้อง ประชาชนในเขตชายแดนนะครับ วันนี้ก็มีตามข่าวเนี่ยมีคนมาร่วมเกือบเกือบ ห้าพัน คนนะครับ มี พี่น้องประชาชนทุก สาขาอาชีพนะครับไป ร่วมต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี ผมดูทางการถ่ายทอดสดของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ได้เห็นลีลาท่าทางได้เห็น การ พบปะพี่น้องของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ต้องยอมรับว่า ลีลาของท่านไม่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ สมกับที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พูดจาการเลือกที่จะไม่ขึ้นบนเวทีนะครับ ท่าน ขอยืนพูด กับพื้นแล้วก็ สำนวนหยอด คำหวานนะครับให้กับแม่ยกทั้งหลายนะครับ เช่นบอกว่า ผมจะไม่ยืนสูงกว่า ประชาชนอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าได้ใจไปเต็มๆเลยนะครับ นักการเมืองหลายคนก็ฟังดูแล้วก็อมยิ้มกันไปเลยนะครับ เรียกว่ามาคราวนี้ก็ มีแต่คำหวานนะครับหยอดซึ่งท่านก็ทำจริงๆนั่นแหละครับแต่ว่าลีลาการ พบปะประชาชนเนี่ยต้องถือว่า โอ้สมราคานะครับ เรียกว่าเรียกเรียกเสียงฮาเรียกเสียงปรบมือได้ทุกระยะเลยนะครับ ลีลาการแนะนำตัว ผู้ที่มาร่วม เยี่ยมเยียนเนี่ยก็ เรียกเสียงเสียงฮาเสียงลีลาอย่างเงี้ยนะครับ การพูดจาแบบเนี้ยมันมันสร้างความรู้สึกกับผู้ฟังนะครับว่า รู้สึกเป็นกันเองไม่ ไม่ห่างเหินไปมากกว่านะครับ ทั้งที่หลายๆคนหรือหรือนายกรัฐมนตรีหลายๆคนเนี่ยไม่เลือกจะทำอย่างนี้นะครับ เพราะงั้นความรู้สึกห่างเหินกันออกไปเนี่ยมันก็ ก็เยอะกว่านะครับต้องถือว่าท่านนายกอนุทินท่านทำได้ดีนะครับวันนี้ โอ้เสียงปรบมือเกลียวเลยนะครับแล้วก็วิธี ที่ท่านพูดวิธีที่ท่านสนทนากับ พี่น้องประชาชนเนี่ยก็เขาเรียกว่ามี คำถามมี คำตอบมีลูกเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่า ผู้ติดตามของท่านเนี่ยจะมีรัฐมนตรีที่อายุยังน้อยๆแล้วก็มีสสหน้าใหม่หลายคนที่ที่ติดตามท่านมาเนี่ย ท่านนายกอนุทินเนี่ยท่านปรับตัว อยู่กับคนได้ทุกทุกวัยนะครับ นี่เป็นข้อดีนะครับที่ ทำให้ คนเนี่ย นิยมชมชอบนะครับแล้วก็ท่านก็รับฟังคนได้ทุกรุ่นทุกวัย เป็นโอกาสดีๆที่ พรรคการเมืองหลายๆพรรคเนี่ยถ้าจะทำตลาดการเมืองนี่ก็ต้องผมว่าต้องศึกษาพอสมควรนะครับ เป็นลีลาการปราศัยเป็นลีลาการ ออดอ้อนเป็นการ ชมมีลูกหยอดเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ท่านไม่ถือตัวนะครับแล้วก็ พยายามที่จะสร้างความเป็นเองเป็นกันเองทุกระยะนะครับพอท่านพูดจบก็เดินลงไปหาพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่นะครับเดินเข้าไปในฝูงชนเลยนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะนะครับการให้สัมภาษณ์สื่อนักข่าวต่างๆ และที่สำคัญนะครับไลฟ์สไตล์ของท่านเนี่ย ชวนให้ผู้คนเนี่ยผมว่าหลงไหลนะครับเพราะท่านกินง่ายอยู่ง่ายนะครับ เจอขนมร้านอาหารข้างทางรถเข็นหาบเร่ตรงไหนเนี่ย ถ้าท่าน มีเวลาก็จอดแวะนั่งทานนะครับไม่ว่าจะอยู่ในชุดเสื้อผ้าไหนท่านก็ ดูสบายๆนะไปไม่ใช่นายกที่ต้องแบบเกรงต้องมี ภาพลักษณ์ที่ดีอยู่ตลอดเวลา <coughs> อันนี้เป็นใหม่จริงๆนะครับเป็นเป็นไลฟ์สไตล์ของของคนในยุคที่ สส รุ่นเก่าๆต้องผมว่าต้องต้องศึกษานะครับ ยังไงเสียนะครับก็ ประวัติศาสตร์ของชาวบ้านกรวดก็เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งครับ ในอดีตเราก็มีนายกที่เคยมาเยี่ยมอำเภอบ้านกรวดเนี่ยก็นานนะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะครับ ท่านพลเอกชวลิต ยงใจยุทธเดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านท่านมาในช่วงที่จะเป็นผบทบหรือว่าเป็นนายกผมไม่มั่นใจ พลเอกเปรมเนี่ยชัดเจนครับท่านมา ก็ถือว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองครับ เป็นสีเป็นมงคลกับพี่น้องประชาชนครับ